สบายดีท่านผู้ชม มาเด้อมัน
พอๆกันคือเก่า
อยู่กับช่อง
ทางช่อง T&J Channel เด้อพี่น้อง วันนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูลาบไก่บ้านพี่น้อง
เฮาสิซอยก่อนพี่น้องเฮาจังสิเอาไปคั่ว
เอาซีนเอิกซีนขามาแล้วก็เครื่องในพี่น้อง ที่มาเฮ็ดลาบ นี่ดอกแคพี่น้องเอ้ยเฮาสิลวกกินกับ ลาบไก่
จะไปเก็บมาจัน
เก็บ กะหล่ำปี หมักแตง
เฮ้ยบักถั่วใส่เนาะพี่น้อง
เฮาสิกินกับ
บ่ได้ลงตลาดมา
แล้วก็สิปิ้งปลาทู แหน่พี่น้อง
นอนตื่นสวย นอนตื่นแต่ดึกแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ปัดสิแจ้งแล้วนอนต่อ มันก็เลยบ่อยากลุกตอนเช้า ตื่นตั้งแต่บ่ายโมง ตื่นแต่บ่ายโมง ลิ้นโทรศัพท์ต่อจน4 โมง
ซอยซีนซอยเครื่องในแล้วก็สิเอาไปคั่วพี่น้อง
ตับงามงาม จุได้พี่น้องเอ้ย
อยากจูฮอดตับไก่บาด
ไปนี่พี่น้องเคยจุตับไก่แซ่บบ่จ๊ะ มันสีมันงามเนาะจ๊ะ แสดงว่าสุขภาพมันดี
แข็ง เมนูนี้รับรองอร่อยแน่ๆพี่น้อง
ดี เฮ็ดกินท่าซุเพิ่นเนาะซุเพิ่นยังขึ้นห้อง มื้อนี้บ่มีชั่วโมง มีชั่วโมงกลับไปเฮ็ดเวียก หลายๆละเมื่อยละมา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วยังไปไสจ้ะ
มื้อเฮือน จักสิได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ยสิอันไก่เฮาไป
มากินแล้ว
สำแจวนี่แหละเพราะว่ากินแน่แล้วหวาน มันก็
กระดูกมันก็สิไปเทดต้มน้ำซุปบ่เก็บผักตำนินมาต้มใส่เนาะ
โอ้ยมีกินได้เมื่อคิดนี่เขาเอ้ยเขานัดละบักเล่ว่าโตสิกินบ่ติสิเอาเท่าแก่จิ้นมาให้อยู่เมืองพีนนะ
มีคนสิได้เฒ่าแก่จีนพี่น้องเอ้ย
กิน กินผัดสิกินเถ้าแก่จีนพี่น้องเอ้ย
เต็งว่าบ่ว่าโตกับว่าเต็งหิวปานนั้นบ่เลยหัว
มีเทื่อสามมือไปแล้ว
<laughs> ขาโลนแฮ เจ็บต่างโลน บิดว่าวันจันทร์บ่ได้วันจันทร์เต็งมาการคือมันว่าลาพักบ่ได้ กินวันเสาร์คันกินล่ะ ลงเล่ๆบอกอีอยู่มาซอยปลา โอ้ล่ะเลย
มาอันมาเว้านำแล้วว่าผูน ให้
แนวฮะ บ่ เห็นอยู่มันแฟตในกลุ่มแต่ก็
ดูกมันแล้วสิเอามาต้มพี่น้องเอ้ย กระดูกไก่สิเอามาต้มใส่นี้ เป็นน้ำซุป ใส่เครื่องปรุงใส่ผักขามลงไปพี่น้อง ต้มส้ม กระดูกไก่
ได้นะ
ไก่บ้านนะพี่น้อง ไก่เขาเลี้ยงไว้นั่นแหละ มันก็คืออาหารของเฮา มีเมนูปิ้งปลาทูพร้อมพี่น้อง กระพักเฮาสิกินกับเนี่ย ผักกาดเฮาปลูกไว้ในสวนเลยพี่น้อง
กำลังพิมพ์ยายกำลังสิเซฟ
เป็นได้
ไฟดับปึ๊บ เมนูหลักก็คือปลาทู
ซอยหัวสิงไข่ใส่พร้อมบ่
ไม่ใช่ปะ
ใส่หัวสิงไข่พร้อมได้พี่น้องเอ้ย
พอแล้วเนาะ
พอแล้วใส่แล้ว
แซ่บ
สูตรสาวสุพรใส่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไปใส่หม้อให้
หัวสิงไข่เอาใส่นี่ ต้มแซ่บๆนำกันนะพี่น้อง เมนูลาบไก่
ฮู้บ่ชื่อของลาวชื่ออันชื่อของเพชรผู้นี้หาแนวใดชื่อเจ้าของเพชรผู้นี้ บอกข่อยแน่ข่อยบ่ฮู้จักลาวข่อยบ่ได้เคยมีหยังกับลาวทั้งๆที่อยู่ข่อยว่าอยู่มาอยู่แล้ว
หอมรวมเลยใช่ไหม
ปะอีทอมแล้วมาเอาบัตรอันนี้นะแล้วบัดนั้นมันมีผู้ชายคนหนึ่งมาโพสต์เด็มาแท็กอยู่นะ
<laughs>
กูสิบ่ยอมจบกับมึงเด้อสัส
หอมรวมเลยพี่น้อง สิใส่ลาบ
ต่อให้พ่อมึงเป็นนายพลล้านนายพันกะยากูสิบอกให้มึงฮู้
สิปิ้งปลาทูพร้อม
ไว้ว่ากูนี่แหละ
เมนูมื้อนี้
เป็นคน
เอาถ้าเบิ่งว่าอันลาบไก่เด้อพี่น้อง
จับชีวิตของมึง ต่อให้กูตาย
<laughs> อันนะ ขั่วกันเด้อพี่น้อง
หายกันแล้ว
หายแล้วกูติ
มันจะหายกันแล้ว
เป็นใครกับใครก็อยากหาย กูบ่อยู่ก็ว่าได้
ขั่วให้มันสุกแล้วเราจะเอามาลาบพี่น้อง
มันคือชั่วเลย
ต่อจ้ะ
ดับไปแล้วผู้พิมพ์เอกสารกระดับปุ๊บ
ขั่วให้มันสุกพี่น้อง
โอเคแล้วบ่นี่
เดี๋ยวนี้ละอีซูบันอารมณ์
จังหวะ ชิมเบิ่ง
0000
ปรุงแล้วแล้วก็คั่วพี่น้อง
แต่เศร้าเลยมือนี้ซุ่มเจ้าคน
ป้ามาเอ้ย
แล้วก็สิมาลาบ
กู ว่าหวังดีหรือหวัง
ทาน
ที่ทาน
แต่คอยบ่
แตกบลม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 
เคยรู้จักลาวมาก่อน
เห็นบ่หูบเราก็มีบ่
มัน
ผู้ชาย
รอ
ซอยนี่เด้ออัน ใบมะกรูดก็ซอยใส่นะ
มันเอาหูป รถแก่รถ มัน มึง แน่จริงเลย
ไก่สิสุกแล้ว
แมลงจะถามคอยกันยังบ่ได้ไปมือท้ายคือแล้วมาสิไปปงสกาอันไปส่งสการกันมานี่บ่ได้ไปมี
จะทำสิมาลาบให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
เงินเข้าตู้เลยได้เงิน
ลาบได้อพี่น้อง
โอ้ยก็ไปเอาแล้วเนาะคันเขา
ใส่หมักพริก
ใส่ไล่กระดอมันผิด
อัดคลิปอยู่จ้ะ
พริก
อัดได้บ่งพรอัดคลิป บ่อัดคลิปได้บ่
ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง
เหลือบ่สบ่ได้
มีกล้องก็ได้แล้วเนาะ ก็คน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 ให้เข้ากันปรุงแล้วได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้บัดนี้เขาอันเอ็นอีอันนายซีเฮ็ดน่ะเหล่าใส่เครื่องหอมก่อน
อ้าวสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง
สูตรบ่ตายโตเราว่านี่ตาเท้า อ๋อหมูคนใหญ่
มันนี้ก็ใส่ผักหอมเลยพี่น้อง
11 ปีเบิ่งหมูก่อน
ใส่ ผักหอม
เด็ก
คนให้เข้ากันพี่น้อง
ลายมือแล้วเราเห็น
โอ้ยว่าน
มือบานี่บ่มือนะ
มาเด้อกินน้ำกันเด้อ
บ่ใจ
จังวะ
มือบาน
เมื่อแล้ววะ ทันได้แล้วได้
บ่แล้วแล้วมือ ที่นาก็ได้เงินละ
มากินพี่น้องแล้วแล้ว
เบิดแล้วบ่ตา
จ้า